ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 20 กันยายน 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในเวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีถ่ายทอดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับนะรวมถึงการพากย์ต่อหลังจากที่จบช่อง 3 ก็จะพากย์ช่อง 36 และก็ปิดท้ายด้วยช่อง 18 นะครับนะก็คืออยู่ที่ช่อง 3 เวทีมวยสยามอ้อมน้อยกันทั้งวันเลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับนะสำหรับการที่ผมทำคลิปลง ทางช่อง YouTube ของช่อง 3สัปดาห์นี้ก็มีเรื่องที่น่าลุ้นนิดๆหน่อยๆนะครับว่าผมจะวิเคราะห์มวยลงทางช่อง YouTube ของช่อง 3 จะชนะ 4-0 เป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกันหรือไม่นะครับนะก็ท่านที่เข้ามาฟังก็ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์กันไปนะครับนะชนะ 4-0 3 สัปดาห์เป็นเรื่องที่ทำได้ยากครับสำหรับการวิเคราะห์มวยก่อนชกนะครับซึ่งก็ผมเองก็จะพยายามทำให้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก 77 ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYOK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยครับเดินเข้าตู้แล้วดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ก็อย่าลืมนะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ทำทุกอย่างเพื่อให้สมาชิกไม่เสียเปรียบใครในตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นมวยหูชื่อดังราคาแพงแค่ไหนแบบไหนอย่างไรนะครับนะสมาชิกผมสามารถสู้ได้ทั้งหมดนะครับคนที่ฟังมวยหูระดับต้นเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 ก็ตามแต่มาฟังผมเยอะแยะมากมายนะครับนะเพราะว่าณเวลานี้แต่ละสัปดาห์มีคนฟังผมพากย์มวยมากกว่า500 คนนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นมวยหูที่ชื่อเสียงไม่ดังแต่คนฟังเยอะมากนะครับ มวยหูผมพากย์เองคนเดียวครับนะก็ เสาร์อาทิตย์นะครับนะก็พากย์กัน ทุกช่องในเวทีทุกช่องนะครับนะก็ VIP มวยหู VIP พวกเครื่องพากย์ในเวทีก็ 1,500 บาท สัปดาห์ละ 500 บาทนะครับแล้วก็รายวันก็วันละ 300 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว VIP นะครับนะก็เดือนละ 1,000 บาท มวยหูผ่านกล่องครับเดือนละ 1,000 บาท สัปดาห์ละ 300 บาท รายวันก็วันละ 200 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะ วันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาทนะครับนะแต่ที่พิเศษกว่าก็คือฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะเป็นมวยหู ราคา100 บาทมีคู่5คู่6ผมพากให้ด้วยนะครับนะมีคู่5 6พากให้ทันทีนะครับนะก็ถือว่าจะได้เปรียบนะครับส่วนสมาชิกที่เรียกร้องมาอยากจะให้ผมทำมวยหู VIP พวกเครื่องพากในเวทีซึ่งราคาจะไวกว่ามวยหูผ่านกล่องนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะคือซิมมันหายากครับนะผมนี่เครื่องเต็มตลอดเลยซิมหายากนะครับนะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีได้ซิมสัก10ซิมนี่เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะครับนะเฉพาะช่อง 7 VIP พวกเครื่องพากในเวทีนะครับ ลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พวกเครื่องพากในเวทีไม่ผ่านกล่องเช่นกันนะครับนะก็เดือนละ400 บาทพากกันเสาร์อาทิตย์นะครับนะลายเสียงผมนี่เทียบเคียงกับลายเสียงทั่วไปที่ผ่านกล่องจะไวกว่า2วินาทีนะครับไวกว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านด้วยนะครับนะก็คือใครที่ฟังมวยหูที่พากอยู่ที่บ้านก็เอาลายเสียงผมไปกินได้เลยนะครับนะเพราะว่ารู้ผลการแข่งขันก่อนประมาณ2วินาทีเพราะมีการเทียบเคียง สมาชิกนี่ก็เทียบให้ฟังแล้วนะครับนะก็คือเขาฟัง มวยหูที่พากอยู่ที่บ้านกับฟังลายเสียงที่พากในเวทีนะครับตั้งคู่กันเลยตั้งโทรศัพท์คู่กันก็ผมรายงานผลไวกว่านะครับนะผมเองไม่เชื่อนะครับว่าใครที่พากมวยที่บ้านจะไวหรือว่าจะเก่งกว่าคนพากในเวทีนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะสนับสนุนใครก็ได้ครับนะถ้าพากอยู่ในเวทีตอนนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับเพราะค่าใช้จ่ายพากมวยในเวทีเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นบาทนะครับนะผมเองก็สามารถอยู่มาได้นะก็งงเหมือนกันนะครับนะไม่รู้ว่าอยู่มาได้ยังไงนะค่าใช้จ่ายเดือน 6-7 หมื่นนะรวมถึงค่าจ้างคนดูแลเครื่อง2คนนะก็ สิ้นปีนี้นะครับนะสิ้นปีนี้ขึ้นปีหน้าก็จะพากมวยในเวทีเป็นปีที่12แล้วนะครับนะก็ อยู่มาได้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกมากๆเลยนะครับนะที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาไม่มีสมาชิกก็ผมคงไม่มี คงเดินทางไม่ถึงมาทุกวันนี้นะครับนะในวงการมวยนะครับ <coughs> ชอบแบบไหนอย่างไรนะครับนะลายเสียงนี้ก็400 บาทนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถที่จะสมัครกันได้ที่ 0827511988 นะครับ 0827511988 ท่านใดที่ต้องการฟังมวยหูเฉพาะวันอาทิตย์ช่อง 7 นะก็สามารถโทรสมัครได้เลยตอนนี้นะครับนะอย่าไป ชะล่าใจโทรสมัครตอนมวยก่อนมวยจะชกนะครับเต็มทุกเครื่องนะสัปดาห์ที่ผ่านมาในเต็มแบบมโหฬารมากๆมีคนไม่ได้สมัครไม่ได้อีกเยอะเลยแต่ผมหาเครื่องได้แค่80เครื่องนะครับสำหรับช่อง 7 ช่องเดียวนะงั้นใครอยากฟังช่อง 7 โทรสมัครได้เลยครับนะ 0827511988 นะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 1 กันยายน 2567 เป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ซึ่งเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับในรายการเดิมจะเป็นของทางด้านยอดเพชรโทกับแสนเพชรแต่ว่า ทางด้านของแสนเพชรนี่เขาถอนออกไปนะครับนะก็ผู้จัดก็เลยยกออกไปทั้งคู่เลยครับนะปรับคู่ใหม่เข้ามาก็คือทางด้านของฝ่ายแดงก็ประเสริฐชัยช.5 พยัคฆ์กับทางด้านของฝ่ายเงินสิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจตนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงประเสริฐชัยช.5 พยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่ ทางด้านของประเสริฐชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว กำยำรูปร่างนี่จะกำยำล่ำสันหนาตันพอกันนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บกันอาวุธของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในครับชกวงนอกชกวงในก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะแต่ว่าทางมวยนัดนี้นี่ผมอ่านว่าจะต้องสู้ในนะครับนะทางด้านของแดงนี่จะต้องสู้ในนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับแข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าแม่นขวาหน้านี่ก็ดูว่าพอใช้ได้นะครับนะหมัดศอกนี่ก็ดูว่าออกอันตรายครับถีบได้สักทั้งจังหวะนอกนี่จูร่องไวเหลี่ยมหน้าหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับ ประกบในก็กดแขนไล่แขนนะครับนะประกบในกดแขนไล่แขนแต่ตัวได้สู้ของในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีนะ แล้วก็มีขวางในสดันแทงครับมีหมัดมีศอกคอยออกสู้อันตรายครับในยับติดตัวสมองบดีหัวจิตหัวใจนี่ก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านประเสริฐชัยปัจจุบันอายุ 14 ปีผมคิดว่าน่าจะชก2พัก2นะแต่ว่าทางผู้จัดนี่เขาไม่ได้แจ้งมานะครับในรายการนี้ไม่มีว่าชก2พัก2แต่ว่าอายุไม่ถึง15น่าจะชก2พัก2นะครับนะแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ถึง100 ปอนด์ด้วยนะครับเพราะว่าน้ำหนักชกจริงนี่จะชั่งกันที่43 กิโลกรัมนะครับนะเพราะฉะนั้น มีโอกาสมากครับที่จะชก2พัก2นะครับนะเดี๋ยว วันมวยชกนี่เดี๋ยวจะสมาชิกผมก็จะแจ้งในสายให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเพราะว่าถ้ามวยชก2พัก2รูปเกมต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับนะเพราะว่า เวลามันแค่2นาทีของในแต่ละยกนะครับ ทางด้านของประเสริฐชัยก็เป็นนักชกจากจังหวัด สูง 157 นะเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษกระดูกมวยชกมาประมาณสัก40 ไฟซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ครับปล่อยๆก็41 กิโลกรัมเวทชกประจำก็38 กิโลนะครับปี67ชกไป5ครั้งก็ชนะ4ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่2และก็แพ้คะแนน1ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดที่ก็6ครั้งน็อกคู่ชก1ครั้งในยกที่3ชนะน็อกคู่ชก2ครั้งนะครับในยกที่2กับยกที่3แล้วก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับยังไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาก่อนนะครับนะ แล้วก็ยังไม่เคยชกรางวัลด้วยนะครับ ส่วนทางด้านคำฝ่ายน้ำเงินสิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจตนะครับแต่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันนะประเภทกำยำล่ำสันหนาตันนะทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางต่อหมัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับอาวุธมวยไทยนี่ผมดูว่าจะครบเครื่องหลากหลายมากมายกว่ากันนะครับนะแต่ว่าการเก็บกันอาวุธของผู้ชกนี่ก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ก็คงจะแลกกันสนุกเลยนะครับนะก็ ชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะแก่งใกล้เคียงอาวุธมวยนี้ก็ถือว่าหนักแรงด้วยนะครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่ถือว่าจัดนะหมัดศอกนี่ออกตลอดครับติดแต่สักว่าจังหวะนอกนี่ว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงเดินมวยดุดันขยันอาวุธนะครับประกบในกดแขนไล่แขนขวางหน้าไส้ดันแทงนี่แรงลึกมากเลยนะมีหมัดมีศอกก่อนสู้สมองดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางสิงห์ชุมพลปัจจุบันอายุ 16 ปี 156 เซนก็ปาดหัวตัวเท่าจากจังหวัดสุรินทร์นะ กระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 40 ไฟเช่นกันปล่อยๆนี่ก็ 42 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 100 ปอนด์ปี 67 ชกไป 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 12 ครั้ง แพ้นกคู่ชก 1 ครั้งนะครับนะแล้วก็ยัง แพ้นกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็ยังไม่เคยชนะนกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับนะแต่ว่าเคยชกที่เวทีแห่งนี้แล้วนะครับนะการแพ้นกของทางด้านสิงห์ชุมพลก็โดนเตะขาแพ้นกไปในยกที่ 2 นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับนะสำหรับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในรูปร่างจะปาดหัวตัวเท่านะครับทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของสิงห์ชุมพลครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะวงในก็ปั๊มฟัดและตีส่วนทางด้านของฝ่ายแดงนะกระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะเป็นรองนะครับนะแต่ว่าแข้งซ้ายนี่ถือว่าออกได้จัดจ้านเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้นๆก็คงจะคู่คี่สูสีแต่ว่าวัดกันไปปลายนี่ผมดูว่ากระดูกมวยของทางด้านสิงห์ชุมพลดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ ชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่ด้านของสิงห์ชุมพลรถสวยจ่าเจนนะครับนำมีราคาดีๆก็อยู่ในออกตัวซื้อขายบางทุนเพราะว่าเป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขับแรงชาติพยัคฆ์ลานาวอเตอร์ไซค์ด้านฝ่ายน้ำเงินสิงห์มณี ค่ายสุรศักดิ์มนตรีมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก120ปอนด์เป็นมวยรอบนะครับนะทางด้านของชาติพยัคฆ์นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะช่วงนี้นี่ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงมากๆเลยครับหัวจิตหัวใจก็ถือว่าเต็มร้อยข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านชาติพยัคฆ์ปัจจุบันอายุ 17 ปี 172 เซนจากพัทลุงกระดูกมวยในชกมาประมาณสัก 50 ครั้งซ้อมอยู่ที่พัทลุงปล่อยๆก็60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 120 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไปแล้ว 7 ครั้งก็ชนะทั้ง 7 ครั้งเลยนะก็คือปีนี้นี่ชนะรวดเลยเป็นการน็อกถึง 6 ครั้งในยกที่ 2 3 4 นะครับนะ <coughs> ก็คือชนะน็อกมาแล้ว 6 ไฟต์ติดต่อกันครับสำหรับทางด้านของชาติพยัคฆ์นะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 26 ครั้งน็อกคู่ชก 10 ครั้งและก็แพ้น็อก 3 ครั้ง ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้ว 10 ครั้งนะก็ชนะ 6 เป็นการน็อกถึง 5 ครั้งเลยและก็แพ้ 4 เป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 2 ทั้ง 2 ครั้งเลยครับการแพ้น็อกเกิดขึ้นเมื่อสมัยที่เพิ่งจะเข้าเวทีเมืองกรุงใหม่ๆครับสำหรับทางด้านของชาติพยัคฆ์แต่ว่าช่วงหลังนี่ผลงานนี่กำลังสดกำลังแรงและก็อยู่ในช่วงกำลังพีคสุดๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในดูว่าจะเป็นรองชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกปีทไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันอาวุธมวยก็ถือว่าหลากหลายมากมายพอๆกันนะครับนะและก็กระดูกมวยบงมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าพอสมควรนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของสิงห์มณีปัจจุบันอายุ 24 ปีนะครับนะก็รับราชการทหารด้วยนะครับนะ168 เซนก็ต่ำกว่าประมาณ 4 เซนนะครับนะ เป็นนักมวยจากจังหวัดลำปางนะครับนะกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยปล่อยๆ58 ก็น้อยกว่าประมาณสัก 2 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 120 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไป 3 ครั้ง ก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 แล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 ชกเวทีมังกรุมาทั้งหมดได้ 20 ครั้งน็อกคู่ชก 5 ครั้ง เป็นการน็อกภายใน 3 ยกทั้งหมด แล้วก็แพ้น็อก 6 ครั้ง เป็นการแพ้น็อกภายในยกที่ 1 2 3 4 นะครับ ชกเวทีนี้มาแล้ว 5 ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 2 แพ้ 2 ครั้ง เป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 2 นะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่ทางด้านของฝ่ายแดงจะได้เปรียบรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนนะครับทางมวยก็คงจะเป็นทางด้านของฝ่ายแดงครับที่กำลังสดกำลังแรงนะน่า จะเดินแหละนะเพราะว่าได้เปรียบรูปร่างนะครับน่าจะเดินส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็คงตั้งรับจับทางไปก่อนเพราะว่าตัวเล็กกว่านะครับนะตามสไตล์นะแต่ผมอ่านว่าน่าจะหยุดทางด้านของชาติพยัคฆ์ยากครับเพราะว่าอาวุธมวยที่ออกนั้นหนักแรงหวังผลได้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังอ่านว่าชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์มีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านของสิงห์มณีได้มากกว่านะครับนะ ชื่อตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปเรื่องของชาติพยัคฆ์ลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉลามขาวพีเคแสนชัยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน แก่นแก้วส.บุญมีฤทธิ์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 126 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงฉลามขาวก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวเท่าๆกันนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญขาวในครับดูครับได้เก็บการวุฒิทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวดีมากๆเลยครับนะหักล้มเททิ้งนี่เก่งนะคู่ชกนี่ล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดเกมนะครับนำบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ผมอ่านว่าน่าจะพอๆกันนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามขาวพีเคแสนชัยในปัจจุบันอายุ 23 ปี 170 เซนติเมตรจากโคราชครับกระดูกมวยในชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่ PK นะครับปล่อยๆก็ 62 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 126 ถึง 128 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไปแล้ว 3 ครั้งก็ชนะ 2 แพ้ 1 นะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 26 ครั้งน็อกคู่ชก 1 ครั้งแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าทางด้านของฉลามขาวยืนระยะสู้ยัน 5 ยกแน่นอนนะครับ <coughs> ส่วนทางด้านของการชกที่เวที มวยสยามอ้อมน้อยนี่ทางด้านของ ฉลามขาวนี่ก็เคยชกมาแล้ว4ครั้งนะก็ชนะคะแนน3ครั้งและก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับก็ถือว่าชกรางวัลเก่งทีเดียวครับเพราะว่า ฉลามขาวนี่เคยชกที่ช่อง7ชนะ6ไฟต์ติดต่อกันนะแต่ว่า ปรากฏว่าช่วงหลังก็ไม่ได้ไปชกทำให้ยังไม่ได้เสื้อสามารถนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์แก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวพอๆกันทรงมวยก็ฝีมือผู้บนเข่าในครับรู้ได้เก็บการอาวุธของชกทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกวงในเก่งพอๆกันนะครับนะแต่ว่าวันนี้นี่ก็คงจะสู้กันวงนอกแหละเพราะว่าทางด้านของฝ่ายแดงก็ถนัดวงนอกนะครับนะเพราะฉะนั้นน่าจะวัดกันที่การออกอาวุธวงนอกนะครับทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ก็ถือว่าสบุญมีฤทธิ์นะครับนะก็ถือว่าที่ช่อง3นั้นเป็นเจ้าที่เจ้าถิ่นนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์ปัจจุบันอายุ19ปีก็อ่อนกว่า4ปีนะ170เซนเท่ากันจากนครศรีกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยพอๆกันซ้อมอยู่สบุญมีฤทธิ์น้ำหนักปล่อยๆก็61กิโลกรัมก็น้อยกว่าประมาณ1กิโลเวทชกประจำก็125ที่พอก็ถือว่าชกเวทเล็กกว่านิดหน่อยนะครับนะปี67นี้ชกไปแล้ว4ครั้งก็ชนะคะแนน2ครั้งแล้วก็แพ้2ครั้งเป็นการแพ้น็อก1ครั้งในยกที่4ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้23ครั้งน็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่4ทั้ง2ครั้งแหละและก็เคยแพ้น็อก3ครั้งในยกที่2กับยกที่4นะครับ เคยชกที่เวทีนี้มาแล้ว1ครั้งก็ชนะคะแนนคู่ชกนะครับนะมวยคู่นี้ในทางด้านของฝ่ายแดงไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเคยแพ้น็อกถึง3ครั้งนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมอ่านว่าน่าจะเป็นทางด้านของฉลามขาวมีโอกาสชนะน็อกมากกว่าแต่เนื่องจากฉลามขาวก็มีสถิติการชนะน็อกเพียงครั้งเดียวมวยคู่นี้ก็เลยอ่านว่าสู้กันยัน5ยกนะครับราคาก็อาจจะพลิกไปพลิกมาในช่วงต้นๆนะแต่ว่าการยืนปลายๆนี่ผมยังอ่านว่าฉลามขาวครับนะซึ่งจะฝีมือมวยดีกว่านะฝีมือมวยนั้นดีกว่าฝีมือมวยดีกว่าและก็สมองมวยดีกว่าด้วยฉลาดกว่านะครับน่าจะเอาตัวรอดนะครับนะอาจจะตกเป็นรองบ้างนะครับนะแต่ผมคิดว่ายกที่4ซึ่งเป็นยกเก่งของฉลามขาวนะครับต้นๆไม่ค่อยอาวุธเท่าไหร่นะมันมวยคู่นี้ใครชอบฉลามขาวต้องใจเย็นเล่นช้าเลยนะส่วนใครชอบทางด้านของแก่นแก้วผมเชื่อว่าแก่นแก้วเดินใส่แน่นอนนะครับนะขึ้นไปใส่แก่นแก้วได้ก่อนเลยครับสำหรับคนที่ชอบแก่นแก้วส่วนตัวผมยังมองว่าคู่นี้ สุดท้ายแล้วผู้ที่รับการชูมือยังเป็นฉลามขาว PK แสนชัยนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ฉลามขาว PK แสนชัยนะครับ คู่ที่4ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงมนคนชัยสบุญมีฤทธิ์พัฒนาของฝ่ายเงินเพชรกรเกรเตอร์ยิมมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก113ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงมงคลชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างในกำยำลำสันนาตันทรงมวยก็ฝีมือบูบนเข่าในครับก็ได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับนะ ก็ยังไม่เก่งมากนะครับในเรื่องของการเก็บอาวุธก็มีทางนอกปีกไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยก็ถือว่าหนักแรงใช้ได้แต่ว่าโดนหนักแรงก็มีว่าบริวารชวนเสียไส้ได้ตลอดเกมเป็นมวยที่แพ้นอกง่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านมงคลชัยส.บุญมีฤทธิ์ปัจจุบันอายุ 16 ปี 153 เซนจากศรีสะเกษกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 70 กว่าไฟต์ปล่อยๆ 55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 112 113 ปอนด์ปี 67 ชกไปแล้ว 4 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 และก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อกทั้ง 2 ครั้งในยกที่ 2 กับยกที่ 4 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 11 ครั้งนะชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 3 และก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุงถึง 5 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่ 4 มากที่สุดนะครับนะยังไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาก่อนนะเพราะว่าส่วนมากก็จะชกอยู่ที่เวทีดอนเมืองหรือว่าราชดำเนินไม่เคยชกกลางวันด้วยครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรกรเกรเตอร์ยิมนะครับทางด้านของฝ่ายน้ำก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำดำน้ำสนาตันอาจจะดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบุ่มเข่าในครับนะชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็ดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงครับแข้งขวาแม่นซ้ายหน้านี่พอใช้ได้ครับนะหมัดศอกก็ดูว่าพอมีครับนะถีบได้สักจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับประกบในกดแขนไล่แขนนะครับนะก็ดูว่าข้อแขนยังไม่แข็งเท่าไหร่นะผมอ่านว่าข้อแขนเนี่ยยังสู้แดงไม่ได้นะครับนะเวลาไล่แขนขึ้นคอนี่ดูว่าจะช้ากว่าเวลาคู่ต่อสู้ขวางสู้ได้นี่ตัวเองก็จะลงเอวนะครับนะเพราะฉะนั้นดูว่าสภาพร่างกายความแข็งแกร่งแรงนี่จะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านเพชรกรนี่อายุ 16 ปีนะครับ166 161 เซนนะก็ดูว่าจะสูงกว่าเล็กน้อยนะครับนะเป็นนักมวยจากจังหวัดตากนะครับนะเป็นนักมวยทางเหนือก็ชกมาประมาณสัก 50 ครั้งปล่อยๆ 53 กิโลกรัมก็น้อยกว่าทางด้านของชก 2 กิโลเวทชกประจำก็ 113 ปอนด์ปี 67 นี้ก็ชกไปเพียงครั้งเดียวนะก็ชนะแพ้น็อกไปในยกที่ 3 นะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 6 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3และก็แพ้ 4 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้เป็นมวยที่แพ้น็อกง่ายด้วยกันทั้งคู่นะครับนะผมก็เลยอ่านว่าน่าจะสู้กันไม่ครบ 5 ยกนะครับ ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมยังอ่านว่าน่าจะเป็นทางด้านของมงคลชัยมีโอกาสที่จะชนะน็อกได้ก่อนเนื่องจากว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยที่มีสถิติการแพ้น็อกในยกที่3นะครับนะส่วนด้านของฝ่ายแดงมงคลชัยมีสถิติการชนะมากที่สุดในยกที่4นะเพราะฉะนั้น3ยกมงคลชัยเก่งแน่นอนนะครับนะมวยคู่นี้ ก็คงจะเขาเรียกว่าคงจะแย่งกันตายนะพูดกันตามตรงนะครับนะก็คงจะแย่งกันตายนะก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมางั้นเข้าแดงก่อนผมดูว่าจะได้เปรียบนะครับนะเพราะว่า ลูกพี่ก็อยู่ในเวทีบรรยากาศเสียงเชียร์ก็ดูว่าจะดีด้วยนะครับนะชี้ตัวชอบคนช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของมงคลชัยส.บุญมีฤทธิ์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่นะครับนะก็ลุ้นเชียร์กันนะครับว่าผมจะทำสถิติ ลงคลิป YouTube วิจารณ์มวยช่อง3ชนะ 4-0 เป็นครั้งสัปดาห์ที่ 3 ได้หรือไม่นะครับนะก็ลุ้นเชียร์กันนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ